สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาอวยพรให้กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันสำคัญของ วันสำคัญวันหนึ่งเนาะก็คือวันพ่อแห่งชาตินะคะ อยากจะให้คุณพ่อของทุกๆท่านเลยนะคะแล้วก็คุณพ่อของเพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็พ่อหลวงของเรานะคะ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะคะ ขอให้พระองค์สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับประชาชนชาวไทยไปนานๆเลยนะคะ ส่วนลอตตี้ก็ คงไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คงแบบแต่ที่กับป๊าคงไม่ได้ป๊าไม่ได้อยู่ณตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็อยู่ไกลก็ไม่มีอะไรมากก็จะบอกกับป๊านะว่า I love you I love you daddy นะ โอเคไหมพอดีเสียงอับงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนิดนึงนะพอดีว่าเป็นหวัดนิดนึงนะคะอันนี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเดินเล่นที่ Red Square นะคะ ตรงที่แบบว่าเคยก่อนหน้านี้ก็เคยไปถ่ายรูปมานะคะ ก่อนหน้านี้ไปถ่ายรูปกลางวันมา วันนี้ก็จะไปถ่ายรูปแนววิวกลางคืนมา เดี๋ยวยังไงจะ เอารูปมาฝากนะคะยังไงก็ happy สุขสันต์วันพ่อนะคะ ขอให้ทุกคนรักคุณพ่อกันมากๆนะคะ ไม่ว่าจะไม่จำเป็นที่ต้องรักคุณพ่อเฉพาะวันนี้นะคะ ขอให้รักท่านทุกๆวัน ดูแลท่านไปดีๆ ดูแล้วก็ ดูแลท่านไปนานๆเลยแล้วกันนะคะไม่รู้จะพูดอะไร โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย